รัตนศีลพร้อมกันนะ มะยังพันเต นะเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพัน
เต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ นั่งขัดสมาธิเลย มีผ้าขาวกัน เสื้อก็ได้ มีผ้าปิดตักนี่มีก็วางไว้ที่ อยู่ที่อาสนะสีขาวผ้าสีขาว นั่นแหละ ทุกคนมีหมด นั่งสบายไหม เห็นมีโซฟาว่างก็มี ผู้สูงอายุก็นั่งโซฟาก็แล้วกัน เด็กๆก็นั่งกับพื้น จริงๆนั่งกับพื้นเนี่ยได้อารมณ์ นั่งโซฟานี่ก็สบาย แต่จะไม่ปวด ไม่เมื่อย ไม่เห็นเวทนา ไม่เห็นทุกขเวทนา <coughs> ถ้าเรานั่ง เห็นทุกขเวทนาแล้วผ่านมันได้เนี่ย มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์มาก บางคน ปวดแข้งปวดขา แล้วขยับ พอขยับมันก็หายใช่ไหมล่ะ หายก็ไม่เห็นทุกขเวทนาทนไม่ได้ไง แต่ถ้าเราทนได้เนี่ยเราก้าวข้ามมาเลยนะ มันจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งขึ้นมา นั่นคือ มันเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่มากที่เราข้ามได้ แค่ขยับนิดเดียวเนี่ยเวทนาก็ทุกขเวทนาก็หาย แต่คุณโยม เวลาที่เราป่วยติดเตียงเนี่ยเราขยับไม่ได้นะ ทุกขเวทนามันจะขนาดไหน สมมติซะว่า เราป่วยติดเตียงตอนที่เรา นั่งสมาธิเนี่ย สมมุติว่าเราป่วยติดเตียง แต่เราขยับได้ เราสามารถจะเปลี่ยนอิริยาบถ เปลี่ยนจากทุกขเวทนาให้มันเป็น สุขเวทนา จากทุกข์เป็นสุขได้ด้วยตัวเราเอง แต่ถ้าเราป่วยติดเตียงหรือคนอื่นป่วยติดเตียงที่เราไปเยี่ยม หนักหนาสาหัสมาก ต้องคอยว่า ใครจะมาเปลี่ยนให้ใครจะมาขยับให้ หรือถึงเมื่อไหร่ แล้วนอนเป็นเดือนติดเตียงเป็นเดือนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา ฉะนั้นการฝึก ก้าวข้ามทุกขเวทนาได้เนี่ย มันจะมีประโยชน์ตอนโน้น ตอนที่เจ็บไข้ได้ป่วย หรือไปสอนคนเจ็บไข้ได้ป่วยเราป่วยเองหรือไปเห็นคนอื่นป่วย แล้วเราก็เอามา พิจารณาว่าอ๋อ เราเคยก้าวข้ามทุกขเวทนามาแล้ว เชื่อไหมบางคนเนี่ย3 ชั่วโมง ทุกขเวทนาเนี่ยมันเล่นงาน หงายตึง ก้าวไม่ข้าม ก้าวข้ามไม่ได้ หงายตึง ล้มหมอนมันเรียกเลยล่ะหมอนเนี่ยหมอนอยู่นี่หมอนอยู่นี่ อาตมาไปเข้าหลักสูตรหลวงพ่อเชมเย่ พระอาจารย์ประจา เข้าหลายหลักสูตร ท่านมาจากพม่าพระอาจารย์ประจาท่านมาจาก เชียงใหม่ ท่านก็เอาแนวพม่าเนี่ยมาสอน ไปทดลองหลายรูปแบบ เขาให้ทำสมาธิจนกระทั่งก้าวข้าม ทุกขเวทนาให้ได้นั่งอยู่นั่นแหละ โอ้3 ชั่วโมง4 ชั่วโมง5 ชั่วโมง ไม่มีสวดนะ ไม่มีสวด บางหลักสูตรของโคเอนก้าเนี่ยไม่มีเดินจงกรมนะ <laughs> นั่งอย่างเดียว ผ่อนคลายอิริยาบถ ด้วยการดัดกาย ตัดกาย แต่ ไม่มีจงกรม แต่ของเรานี่ก็คือว่ามีโยคะ เพราะเราเอาประสาท อายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเป็นหลัก ฝึกให้มันเชี่ยวชาญ เพราะว่าทุกข์มันก็เข้าไปทางประตูนี่แหละตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะฉะนั้น วิธีที่จะฝึกให้เราเห็นยอดของการ สุดยอดแห่ง ของผลจากการปฏิบัติ ธรรมการเจริญการเรียนรู้ ใครมีสติดีกว่าการคนนั้นก็เป็นผู้ปฏิบัติธรรม ใครมีสติน้อย รู้ไม่เท่าทันหรือระลึกไม่ทันหรือยับยั้งไม่ทัน ก็ผิดพลาด ผิดพลาดได้หมดเลย คนที่มาปฏิบัติธรรมทุกวัน แต่งชุดขาว เข้าวัดนั้นเข้าวัดนี้เข้าวัดโน้นไปเรื่อยๆ อาจจะไม่ใช่ปฏิบัติธรรมนะ พระที่อยู่ในวัดอาจจะไม่ได้ปฏิบัติธรรมนะ ถ้าไม่เจริญสติ ฉะนั้นหลักพระพุทธศาสนาของเราจึงมีคำว่าสติปัฏฐาน ตั้งสติให้ดีปัฏฐานแปลว่าตั้ง ให้มั่นคง สติปัฏฐานเนี่ยตั้งสติให้มั่นคงนะ อย่าให้มันหลุดนะ ถ้าสติไม่มั่นคงเนี่ย ไม่ได้นะ มันจะเกิดปัญหาเยอะแยะมากมายเลย ตามไปหมดเลย มีเด็กคนหนึ่งมาบวชอยู่เนี่ย พาลูกอายุ17ขวบ17ปี เก่งมาก ลูกสาว กับภรรยาไปเลือกตั้งขากลับ รถอีกฝั่งหนึ่งมาชนเปี้ยง ภรรยาและลูกตาย เสียสติ เสียสติ ตัวเองก็จะแย่ไปด้วย เราก็เลยบอกว่าไม่ได้นะต้องตั้งสติ ต้องตั้งสติให้ดีแล้วมาคิดทบทวนว่า เราจะทำอะไรก็บอกเขาไม่รู้จะอยู่ไปทำไม คนสำคัญที่สุดในชีวิตเขาก็จากไปหมดแล้ว เขาก็ขอไปด้วยก็แล้วกัน จะได้หมดภาระไม่ได้ ต้องคิดให้ดีก่อน ตั้งสติให้ดีเมื่อบวชอยู่นี่แหละ มีเด็กคนหนึ่ง เป็นเด็กที่ไม่มีแขนไม่มีขา แล้วก็ใช้ปากเนี่ยวาดรูปสีน้ำมันผสมสีร่างต่างๆด้วยตัวเองหมดเลยแม่นยำสวยงาม เขาบอกว่าพี่ ผมมีแค่นี้นะผมยังอยากอยู่เลยผมยังมีความสุขเลย ผมมองเห็นโลกใบนี้มันสวยงามเลย พี่ยังมีมากกว่าผมนะไอ้ที่ว่าสูญเสียไปเนี่ยพี่ยังมีมากกว่าผมนะ ได้สติคืนมา ต้องเอาคนที่สูญเสียมากกว่านะมาเตือนสติ อีกทีหนึ่ง อีกคนหนึ่งไม่เหลืออะไร อีกคนหนึ่งเหลือเยอะอยู่แต่ว่าสูญเสียบางอย่างไป อารมณ์มันเสีย สติไม่มาครับอารมณ์เสียสติไม่มานะ มันจะต้องอารมณ์ดีก่อน อารมณ์มั่นคงก่อน สติถึงจะมา ฉะนั้นเวลาเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย ให้เรา ตั้งข้อสังเกตให้ดี เรือที่มันโคลงเคลง เรือที่มันโคลงเคลงเนี่ย ถ้าเรากลัวมากเรากระโดดออกจากเรือ เราอาจจะจมน้ำตาย ไม่ใช่เรือแตกตาย เรืออาจจะโคลงเคลงเสร็จแล้วมันก็หาย เป็นปกติเหมือนเดิม นี่เรือนี่ คุณโยมเคยนั่งเรือเจอคลื่นไหมล่ะ เจอคลื่นกระโดดไปโน่นน่ะคลื่นโหมันแรงมาก เรือเนี่ย เวลาคลื่นมันมามันตัดคลื่นเนี่ย มันกระโดดเหมือนกับจรวดเลยแหละ ถ้าเราทนไม่ได้ เราก็ เมาคลื่น เมาเรือ ชีวิตของเราเนี่ย คลื่นลมมรสุมมันเยอะ ที่จะทำให้เราเมา อารมณ์โกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทนินทา ที่เรากลัวที่สุดคืออะไร นินทาใส่ร้ายฟ้องร้อง กล่าวหา ดูหมิ่น นี่มนุษย์เจออย่างนี้ ในโรงในศาล เป่าออกมา หน้าแดงเลยนะ อีกรอบหนึ่งสามรอบเอง รอบหนึ่งนะหายใจลึกๆรอบสุดท้าย รอบหนึ่ง นี่เขาเรียกหายใจลึกถ้านอนก็ได้นะ นอนหงาย ต่อไป หายใจ เร็วเบาถี่ เราปิดปากแล้วก็ หายใจเข้าทางจมูกออกทางจมูก ยาวบ้างสั้นบ้างสลับกันไปหยุดบ้าง หยุดดูความนิ่ง คุณโยมลองหายใจไปประมาณ100 ครั้ง ประมาณนาทีเดียว ครั้งที่100หายใจลึกๆเลย แล้วก็ปล่อยออกมานิ่งเลยทีนี้ ถ้าจิตวอกแวก หายใจเร็วเบาถี่อีกครั้ง อีกครั้ง100 ครั้งเลย คุณโยมทำเลยฝึกเลย แผ่ไปถึง สัตว์น้อยใหญ่ที่เรากินเป็นอาหาร เขาสละชีวิตมาเป็น เลือดเป็นเนื้อบำรุงเลี้ยงร่างกายเรา ให้เขาได้รับส่วนบุญส่วนกุศลด้วยยาให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ ที่ป่วยก็ขอให้หายให้รักษาถูกโรคถูกหมอถูกยาถูกเวลา สร้างบารมีร่วมกัน แผ่เมตตาไปถึง ภุมมเทวดารุกขเทวดาอากาสเทวดา เทวดาประจำ ตัว ประจำครัวเรือน ที่มองไม่เห็นตัวให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลแผ่เมตตาไปถึงบิดามารดาปู่ย่าตายายกัลยาณมิตร ที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้หายที่ปกติสุขก็ขอให้ปลอดภัย แผ่เมตตาไปถึงผู้มีพระคุณครูบาอาจารย์ เจ้านาย ญาติสามีภรรยา ผู้มีอุปการะคุณต่อชีวิต ให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนี้ แผ่เมตตาไปถึง สัตว์ทั้งหลายทั่วทั้งโลกา อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนกันอย่าได้จองเวรกัน ให้มีเมตตาต่อกัน ให้โลกนี้มีความร่มเย็นเป็นสุข แผ่เมตตาอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จิตของเราก็ผ่องใส เวลาที่เราส่งกระแสจิตขณะที่จิตผ่องใสเนี่ยมันมีพลังมาก เสร็จแล้ว ให้ลืมตาขึ้นหายใจลึกๆยาวๆอีกรอบหนึ่งแล้วก็ ลืมตาขึ้นพร้อมกับปล่อยลมหายใจออกมา เป็นยังไงบ้างคุณโยม เห็นอะไรที่แตกต่างไหม เวลาที่เราหายใจลึกๆยาวๆกับเวลาหายใจเร็วๆเบาๆถี่ๆแตกต่างกันนะ กับนั่งเฉยๆ กำหนดแค่ปลายจมูกลมหายใจเข้าออกเนี่ย การวิ่งของอารมณ์เนี่ยแตกต่างกัน ไม่มีอะไรที่จะกำจัด ความวุ่นวายได้ ถ้าหากว่า เราไม่มีวิธี สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเปรียบเทียบอานาปานสติลมหายใจเข้าออกเนี่ยเหมือนกับน้ำฝนจากฟ้า เวลาตกลงมาแล้วชำระพื้นที่สกปรกหลังคาที่สกปรก คลองห้วยหนองคลองบึงเนี่ยชำระ ให้สะอาด การที่เราหายใจลึกยาวเนี่ย ก็คืออานาปานสติมาชำระ อารมณ์ทำไมถึงชำระอารมณ์ได้อานาปานสติ ไม่น่าจะได้ แต่ทำไมจึงได้เพราะ มันเกี่ยวเราคิดด้วยระบบประสาท เราไม่ได้คิดด้วยจิตอย่างเดียวระบบประสาทมันสั่งงาน ร่วมกันกับจิต สมอง กับจิตมันสั่งงานมันทำงานกันเหมือนฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์เนี่ยจิตเป็นซอฟต์แวร์สมองก็เป็นฮาร์ดแวร์ มันทำงานร่วมกัน อานาปานสติลมหายใจเข้าออกก็เป็นฮาร์ดแวร์ มันไปปรุงฮาร์ดแวร์ให้ ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย เพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่าการทำงานร่วมกันระหว่าง จิตกับร่างกายใจกับกายกับใจเนี่ย มีความสำคัญมาก ใครที่นอนไม่หลับก็ใช้วิธีนี้นอนหลับแน่นอน ใครที่อยากจะ ปลุกตัวเองเป็นเข็มนาฬิกาก็เอาตัวเลขมาไว้ที่หน้าผาก ตีห้า ตีสี่ตีสาม 10 นาที12 นาทียังได้เลยนะตื่น คุณโยมลองดูนะ โปรแกรม อะไรลงไปมันจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราโปรแกรมนรกสวรรค์ ลงไปได้เลย เหมือนเรา ฟอร์แมต จิตของเราก็เหมือนกับเราซักผ้าให้สะอาดขาวแล้วเราจะย้อมสีอะไร เอาสีที่เราอยากได้ย้อมสีชมพูสีฟ้าสีม่วง ได้หมดเลย กินนมก่อนลูกกินนมก่อนธนากรกินนมก่อน